E-Class นะครับเป็นรถที่ขายดีมาตลอดนะครับ แล้วก็ใช้กันได้ทุกสถานการณ์ของถนนเลย บ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะนิยม e200 นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมขอแนะนำนะครับเสนอหนึ่งคันนะครับ e200 ที่เราได้เข้ามาใหม่นะครับ มาดูคลิปยาวๆ รายละเอียดเต็มๆนะครับในคลิปนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า e200 นะครับ โมเดล W212 นะครับเสน่ห์ของเขานะครับ ดูด้านหน้านะครับ กระจังหน้าของเขานะครับ ไฟของเขานะครับเป็นไฟใหม่แล้วนะครับ ก็ดูทันสมัยนะครับ กลางวันมี daytime running light นะครับ แล้วก็ ไฟหน้าสามารถเลี้ยวตามได้นะครับ ด้านล่างมี daylight อีก 1 ตัวนะครับ อีกคู่หน้านะครับ แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ย park sensor นะครับ ให้มาอีก 4 จุดนะครับ ก็ถือว่าขับขี่ง่ายครับ จอดก็ง่ายนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ โลโก้แบบใหม่นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ลายเส้นต่างๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับ มาดูโป่งล้อด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้าง e 200เนี่ยลายเส้นนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นเส้นรายละเอียดของเขาเนี่ย โดยเฉพาะตัวของ e class เลยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็น a v a n g a r d ล้อก็จะมาแบบ 5 ก้านนะครับ สไตล์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะครับ ดูกระจกด้านข้างนะครับ ความสมบูรณ์คันนี้รายละเอียดนะครับดีนะครับ ดูตรงนี้ก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่า ไม่มีร่องรอยของการแตกหรือเสื่อมสภาพนะครับ ก็ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ เนื่องจากคันนี้นะครับเป็นรถเบนซ์ศูนย์ไทยแลนด์นะครับ ดูจากสภาพของเขาก็สมบูรณ์มากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนี่บ้านเราเรียกตูดเป็ดนะฮะตูดเป็ดหรือสเกิร์ตนะครับ ใส่เข้ามาให้มาด้วยนะฮะดูคิ้วโครเมียมต่างๆเนี่ยนะฮะค่อนข้างใสสะอาดนะครับ ไฟท้ายนะครับ รายละเอียดของเขาเนี่ยดูชัดเจนรู้เลยนะครับว่าไม่มีร่องรอยของการแตกหรือเสื่อมแตกลายงาตากแดดนั่นเองนะครับคันนี้ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับถัดลงมาอีกสักนิดนึงนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็น ดูกันชนของเขาบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นท่อคู่แล้วนะครับนะฮะดูลายเส้นอะไรต่างๆนะครับ ถือว่าสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายบ้างนะครับ เปิดให้ดูรายละเอียดด้านในบ้างนะครับ คันนี้เนี่ยดูนะครับจะเป็นเดิมๆนะครับ จะไม่มีท้ายไฟฟ้ามาให้นะครับ ตรวจสอบโครงสร้างด้านหลังครับ ดูด้านหลังกันสักนิดหนึ่งนะฮะดูตะเข็บคิ้วต่างๆนะครับ ด้านในนะครับ รถคันนี้อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ แบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เช็คสภาพนะครับ ยางอะไหล่นะครับ เฟรมต่างๆ โครงสร้างดีมากครับคันนี้นะครับ อะไหล่อยู่ครบนะครับ เอาไปก็สบายใจขี่ได้ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ มีกล้องหลังมา 1 ตัวนะครับ ใช้งานได้ครับตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยเป็นไงกันบ้างครับ ไปดูภายในกันครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของเขากันบ้างนะครับ เนื่องจากคันนี้เป็นรถศูนย์นะครับ ภายในจะเป็นสีดำนะครับ เบาะเดิมๆนะครับ ดู texture นะครับคอนโซลนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ใสไม่มีร่องรอยนะครับ เจ้าของเก่าถือว่าดูแลรักษาเป็นอย่างดีมากนะครับ ดูนะฮะช่องแอร์ต่างๆ หัวเกียร์พวงมาลัยนะครับ รายละเอียดความสะอาดเนี่ย ให้ 90% เลยนะครับ ดูนะครับ เก๊ะต่างๆใช้ได้ดีนะครับ ดูรายละเอียดสวยมากครับคันนี้นะครับ ปุ่มต่างๆ ไม่มีเบี้ยวไม่มีแตกมีหักใช้การได้ปกตินะครับ โอ้โห ช่องวางแก้วก็ค่อนข้างจะสะอาดนะครับ มีรูที่สามารถเสียบไฟได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ จอต่างๆ ก็ไม่มีร่องรอยของการแตกนาฬิกาใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ สตาร์ทเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับ เซ็นเซอร์ park ถอยต่างๆนะครับ ใช้งานได้แอร์นะครับ ตอนนี้ผมปรับอยู่ที่สุดเลยนะครับ ก็ลมออกเต็มที่นะครับ เต็มที่เลยนะครับ การปรับแอร์อุณหภูมินะครับ รุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากความซับซ้อนของเขาจะไม่มีอะไรนะครับ ผมว่าจะอธิบายความสมบูรณ์ของเขาเป็นคันๆนะครับ ก็คันนี้เนี่ยนะครับ เราไปดูนะครับในระบบของจอวิทยุสตาร์ทขึ้นมานะครับ ก็โลโก้เด่นชัดเจนนะครับ Mercedes นะครับ มีไฟต่างๆ มีการเตือนต่างๆนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยสมบูรณ์นะครับ ดูความคมเส้นต่างๆเนี่ยโอ้โหถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ เมนูฟังก์ชันต่างๆนะครับ ใช้ได้นะครับ ดูนะครับ เราก็ลองปรับให้ดูเล่นๆนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคครับนะฮะดูนะฮะวิทยุก็ยังใช้ได้ดีนะครับ ลอง multifunction นะครับนะฮะ multifunction ก็ยังใช้ได้ดีนะครับ ดู multifunction ปุ่มนะครับ ความสมบูรณ์ต่างๆนะครับ ทั้ง 4 ปุ่มนะครับ ยังใช้ได้นะครับ ตรวจสอบการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ โลโก้นะครับ สวยงามเงางามนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันสักนิดหนึ่งนะครับ เลขไมล์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ คันนี้วิ่งไปเพียง 110,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ความสมบูรณ์ยังถือว่าสุดยอดนะครับ ดูนะครับผ้าฝ้าต่างๆนะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ดูฝ้าต่างๆเนี่ยสะอาดไม่มีการสกปรกใดๆนะครับ เราทำการ clean เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟส่องสว่าง ไฟอ่านหนังสือนะครับ ใช้ได้ครบนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ เบาะนะครับ ไฟฟ้า memory นะครับ ก็ตรวจสอบแล้วนะครับ ใช้ได้สมบูรณ์นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็กระจกมองข้างก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยฟังก์ชันต่างๆเนี่ยทาง AB Premium Motor เนี่ยนะครับ เราก็ตรวจสอบคุณภาพระบบไฟทั้งคันว่ายังใช้ได้แน่นอนนะครับ เอาไปไม่จุกจิกไม่ปวดหัวแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่านั่งได้ไหมสบายไหม และความสมบูรณ์ของเบาะต่างๆเนี่ยเป็นไงไปดูครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยเบาะนะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ สาย belt ต่างๆนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เก๊ะกลางนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเก๊ะที่สามารถเปิดได้นะครับ ตรงนี้วางแก้วต่างๆ เดินทางไกลก็สามารถที่จะวางแก้วได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ช่องแอร์นะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลมสามารถที่จะเป่าออกมาได้นะครับ มีช่องใส่เขี่ยบุหรี่แต่ในนี้คงไม่มีใครสูบบุหรี่นะครับ ในรถนะครับ ก็ตรงนี้เราผ่านไปนะครับ ความสมบูรณ์ของเขานะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆ เก๊ะไม่มีร่องรอยการแตกใดๆนะครับ สมบูรณ์มากๆครับคันนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับก็ มาดูนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้กระจกมือหิ้วต่างๆนะครับ เราไปดูไฟกันบ้างนะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ ยังใช้งานได้ดีนะสุดยอดไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนสำคัญนะครับ หัวใจของรถยนต์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้เราสตาร์ทรถอยู่นะครับ วอร์มเครื่องเอาไว้นะครับ ดูนะครับในส่วนสำคัญของคานหน้านะครับ คานรับใหญ่นะครับ คันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับน็อตต่างๆนะครับ เราดูตรวจสอบแล้วนะครับ ก็ให้ดูกันนะครับ เบ้าโช้คต่างๆนะครับ ดูน็อตยังเดิมๆอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวจัมแบตนะครับ ก็สามารถที่จะจัมจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีขั้วบวกนะครับจัมตรงนี้ขั้วลบก็สามารถจัมได้จากจุดนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ตรวจสอบแล้วนะครับ ดูเครื่องนะครับที่ยังวอร์มเครื่องอยู่นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนะครับ เป็น twin turbo นะครับ แรงม้าของเขาก็ไม่น้อยเลยนะครับ มาถึง 184 แรงม้า เกียร์เป็นระบบออโต้นะครับ หรือว่า 7 เกียร์นั่นเองนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ให้อารมณ์ในการขับขี่นะครับของการขับหลังขับสนุกนะครับ รถเบนซ์ที่เป็นขับหลังนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับรายละเอียดนะครับ ผมค่อนข้างจะให้ไว้ค่อนข้างครบแล้วนะครับกับ e 200 คันนี้นะครับ รถ e 200 คันนี้เป็นปี 2014 นะครับ ก็เป็นรถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นะครับ ประวัติเช็คระยะตลอดนะครับ เลขไมล์เพียง 110,000 กว่ากิโลนะครับ ไม่ถึง120,000นะครับ ภาษีทาง AB Premium Motor นะครับ ต่อให้เรียบร้อยจะเป็นปี 67 แล้วนะครับ ราคาพิเศษนะครับ สภาพดีๆ แบบนี้เอาไปใช้นะครับ แล้วก็รับ warranty หลังการขายด้วยนะครับ อย่างน้อยนะครับ เรา warranty ให้ 10,000 โลหรือ 1 ปีนะครับ ก็ราคาคันนี้เนี่ยเบาๆ สบายๆนะครับ กับเราจะต้องประหยัดและใช้เงินให้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะครับ คันนี้นะครับถ้าคุณลูกค้านะครับ ต้องการซื้อรถแบบออนไลน์เนี่ยก็สามารถซื้อได้ผ่านทางช่องทาง AB Premium Motor ออนไลน์ได้เลยนะครับ ซื้อรถที่ AB Premium Motor นะครับ ตรงปกแน่นอนนะครับ ส่งไปแล้วมากกว่า 1,000 คันนะครับ และที่สำคัญผมไม่ลืมนะครับ ราคาคันนี้เนี่ยพิเศษจริง ๆ ครับ เอาไปเลยนะครับ ซื้อไปเลยครับ คันนี้โทรจองได้เลยเพียงราคา 899,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใช่ครับ ไม่แพงเลยครับ โทรมาได้เลยตอนนี้ที่เบอร์ 095 03 ตัว 54 ตัว เรียนเชิญที่ AB Premium Motor ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.